คุณผู้ชมกันด้วย ยินดีต้อนรับ ครับสู่น้องสุด กดนะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องเกมนี้กันเถอะว้าวคุณผู้ชม คุณผู้ชมเดี๋ยวผมเติมมันนี้นะคูณสอง คุณผู้ชมผมเติมมันนี้นะคูณสอง ผมเติมมันนี้ไอ้ปืนคูณสองไฟไม่ใจ โอ้ โหคุณผู้ชมนี่ไฟเห็นออกมาจากพื้นเยอะมากเลยโด โอ้มันมากมันมากมันน่ามันจังเลยนะคุณผู้ชมมัน ถูมัน โหคุณผู้ชมมันมากครับเลยรัวไปเลย คุณผู้ชมมันถึงเกอัพเกตรัวไปเลย คุณผู้ชม คุณผู้ชมมันถึงก็อัปเกรดรัวๆไปเลยนี่อัปเกรดรัวๆรัวๆอัปเกรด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 อัปเกรดอัปเกรดรัวๆคุณผู้ชมมันอัปเกรดเยอะมากเลยผมกดไม่ทันเลย มันอัปเกรดเยอะจนผมกดไม่ทันเลยคุณผู้ชม คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะ บ๊ายบาย